ครับผมสวัสดีครับผมพบกับช่องซีโร่นะครับผม วันนี้จะมาชมสวนนะครับผม ครับ ครับผมส่วนมากก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับผม มะม่วงหิมพานต์ แล้วก็มี ลำไยบ้าง เล็กๆน้อยๆส่วนมากก็จะมีแต่ ต้นมะม่วงหิมพานต์ครับผม ปีนี้ก็ขายได้เงินอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ ไม่ได้ มีต้นทุนมาก ปลูกแล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยครับผม สองหมื่น กว่าบาท ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากครับผม พามาเดินชมสวนมะม่วง ครับผม มะม่วงหิมพานต์ บ๊ายบายครับผม